เธอเห็นนี่ไหมส้มๆข้างในมันเป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ กับ sea buckthorn สองตัวนี้ก็คือ
อ่า เกี่ยวกับเรื่องผิว
น้ำมันที่อยู่ในแคปซูลชั้นแรก แล้วก็ตัวแคปซูลชั้นที่สองนะที่เป็นเล็กๆอยู่ข้างในเห็นไหมขาวๆนะ
อืม
มันจะเป็นแคปซูลที่เปลือกแข็งขึ้นมาอีก
อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
ข้างในเนี้ยจะมี astaxanthin มีตัว Cera X แล้วก็มีโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ซึ่งทุกตัวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ มันบำรุงผิวทั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นทานแล้วเนี่ยนะ มันก็จะช่วยเรื่องผิวที่ออยบอกไปก็คือเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็เรื่องของเม็ดสีที่ทำให้มันกระจ่างใสขึ้น เป็นตัวที่ช่วยบำรุงผิวแล้วคือ astaxanthin ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าถ้าทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะดูอ่อนเยาว์ด้วย
ใช
ฉะนั้นเนี่ยคือ
่
Dr.Jill เขาคิดมาแล้วว่าอะไรบ้างที่มันดีต่อผิวนะ ฉะนั้นเนี่ย1เม็ดทุกวันนะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการที่จะ boost นะ ช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็คือ 2 เม็ดได้เลย วันละ 2 เม็ดไปเลยนะคะ แล้วพอเรารู้สึกว่าผิวเรานุ่มลื่นดีแล้ว มีความพึงพอใจแล้วนะคะ แล้วก็ลดเหลือวันละ 1 เม็ดก็ได้ แล้วตัวนี้สามารถทานได้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีสารตกค้างเลยเพราะว่าเขาสกัดจากธรรมชาติ
อืม
สามารถกินได้ยาวๆไม่จำเป็นที่จะต้องแบบฉันกินไปแล้วครึ่งปีแล้วหลังจากนั้นฉันก็กินกินหยุดหยุดกินลืมๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนวิตามินอื่นๆที่เราเคยได้ยินกันมาเนี่ยไม่ต้องเราก็คือกินได้ยาวๆเลยตัวนี้นะคะ
อืม โอเค ครับ